สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวคณิษฐาสังคีรี กำลังศึกษาอยู่ที่คณะวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการธุรกิจและภาษาอังกฤษนะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากร วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับระบบ RFID นะคะ ที่ย่อมาจาก Radio Frequency Identification นะคะ เป็นระบบเทคโนโลยีที่ใช้ในวงกรของธุรกิจนะคะ มีการทำงานเกี่ยวกับการระบุลักษณะด้วยคลื่นวิทยุนะคะ มีการทำงานกันยังไงเนี่ย เราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ ระบบ RFID เป็นระบบที่ระบุเอกลักษณ์ด้วยคลื่นสัญญาณวิทยุ สามารถใช้ในการระบุเอกลักษณ์ของวัตถุ บอกตำแหน่งติดตามและตรวจสอบสินค้า ทำงานโดยมีลักษณะเป็นป้ายอิเล็กทรอนิกส์ ที่เรียกว่า RFID Tag ที่สามารถอ่านค่าได้โดยผ่านคลื่นวิทยุจากระยะห่างเพื่อตรวจสอบติดตามและบันทึกข้อมูลที่ติดอยู่กับป้าย ซึ่งจะนำไปฝังหรือติดอยู่กับวัตถุต่างๆ เช่น ผลิตภัณฑ์ กล่อง หรือสิ่งของหรือสิ่งของใดๆ สามารถติดตามข้อมูลของวัตถุหนึ่งชิ้นว่าคืออะไร ผลิตที่ไหน ใครเป็นผู้ผลิต ผลิตอย่างไร ผลิตวันไหน และเมื่อไหร่ ประกอบไปด้วยชิ้นส่วนกี่ชิ้น และแต่ละชิ้นมาจากที่ไหน รวมทั้งตำแหน่งที่ตั้งของวัตถุนั้นในปัจจุบันว่าอยู่ส่วนใดของโลก โดยที่ไม่จำเป็นต้องอาศัยการสัมผัส
The more efficient the process.
เป็นยังไงกันบ้างคะ คงได้เห็นการทำงานของระบบ RFID กันแล้วใช่ไหมคะ ในองค์กรของธุรกิจเนี่ย จุดเด่นของระบบ RFID ก็คือสามารถอ่านข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง โดยที่ไม่ต้องสัมผัส แถมยังทนต่อการเปียกชื้น การสั่นสะเทือน และการกระทบกระแทกได้เป็นอย่างดี ระบบ RFID จึงเป็นที่นิยมในองค์กรของธุรกิจเป็นอย่างมาก เพื่อให้องค์กรธุรกิจมีประสิทธิภาพในการทำงาน และมีความก้าวล้ำมากกว่าคู่แข่งขันค่ะ ขอบคุณค่ะ